เนื่องจากสภาพอากาศที่แปรปรวน ส่งผลให้มรสุมพัดเข้ามาในจังหวัดพะเยา ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ซึ่งผู้ประกอบการร้านค้าหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาก็ได้รับผลกระทบ ในเรื่องของการค้าขายที่ซบเซาลงในวันนี้อย่างเห็นได้ชัด
เด็กมาเดินตลาดไม่เยอะค่ะ คนซื้อไม่เยอะมีแต่คนขายค่ะ
รายได้
ขายได้นิดหน่อย ได้ไม่ค่อยเยอะ
เพราะเด็กไม่ค่อยออกหอมาเลย ความยุ่งยากในการเดินทาง ใช่ไหมคะ ทุกคนก็ไม่อยากออกมา มันลำบาก มันเดินอย่างเงี้ยแฉะ อืม หนทางก็แฉะ แล้วก็บางคนก็กลัวฝน
จากกรมอุตุนิยมวิทยา คาดว่ายังคงตกอีก เจ็ด วันข้างหน้า โดยเฉพาะในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม กรกฎาคม